ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้คือกับ Roblox ใน map ที่ชื่อว่าสถานี Sprunki RP and Animation นะครับ ครับหลังจาก live stream ที่แล้ว นะที่ผมไม่ได้มีเกม อีเวนต์พิเศษ ของ map Sprunki ถ้าคุณดูคลิปแล้วรีบไปเล่นได้เลยครับ ถ้าใครสาย Sprunki รีบไปเอา ตัวม็อบซาโร่แวนด้าได้เลยทีนี้ กิจกรรมล่าสุด 100% เริ่มเล่นตอนนี้ ถ้าอีเวนต์หมด คุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้แวนด้าชาโดนะครับผม ทุกคนก็ไม่มีสิทธิ์ได้แวนด้าชาโดแน่นอน ถ้าคุณไม่เล่นอีเวนต์นี้ เกมพาร์เหรอ ไม่อ่ะ ไม่มี Roblox เอาละเดี๋ยวจะพาไปดูครับ เดี๋ยวทุกคน จะไม่เชื่อว่าผมได้ไหมม็อบ แวนด้าชาโดแน่นอนนะครับ เนี่ย มีแต่ของพวก Not All Element ไม่เพิ่มอยู่ในนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าอีเวนต์มัน จบไปแล้วครับ หลังจากมียอดผู้เล่นเยอะที่สุด ผมก็ยังไม่ค่อยมีโอกาสไปเล่นหรอกนะ นี่ครับ ป้ายพิเศษ Shadow Vanda V2 นี่ Shadow Vanda เป็นเวอร์ชั่นดาบนะครับ เห็นหน้าหนังแล้วดาบเลยนะครับ แวนด้าเฟส2ก็เวอร์ชันมีด ยังมีอีกโด แต่เนี่ยเวอร์ชั่นของ ดาบที่แท้ทรู อยู่ดูหัวไปมาและหน้ายิ้มด้วย และแวนด้ายิ้มด้วย อย่างน่ากลัว เอานะ นี่ กดดาบปุ๊บนี่ กดตกนี่ครับ ส่งม็อบ นี่ อันนี้ได้ครับผม ลองฟังเสียงของไมน่าชาด้วยครับนี่ เป็นไงอ่ะ นี่เดี๋ยวให้ร้องเพลงแล้วก็ฟันดาบไปด้วยฟิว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  เนี่ยครับ เอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะ ใครอยากเล่นเซิร์ฟส่วนตัวนะครับ ตัวเดี๋ยวผมตัดภาพไปเล่นเซิร์ฟโดมโชว์หน่อยนะ โดมโชว์ให้มันเด็กดูหน่อย เดี๋ยวขอ โอเค ไปให้มาม็อบกันเลย เดี๋ยวทำการไปให้ย่าม็อบก่อนนะเดี๋ยวขอตัดภาพก่อน เนี่ยครับคุณผู้ชมด้านหลังเวทีก็จะเป็น ชั้นหนึ่งรบ teleport คือบอกว่าใหม่ด้วยโอเคว้าไปก่อนเลยแล้วกัน นี่ การเล่าสยองขวัญธรรมดา อีกคน ตัวใหม่เลยเนี่ย อ้าว แล้วมีของขวัญเดิมๆอีกครั้ง มิสเตอร์ซัน มิสเตอร์ซันครับผมนี่ ผมไม่รู้ว่ามิสเตอร์ซัน phase ไหนเนี่ย phase เท่าไหร่อ่ะแปลกจัดเลย เนี่ย ว้าไปที่ห้องพยาบาลการกดก่อนนะ ดูด้านบนนี่ก็คือป้ายม็อบอันนี้ผมเพิ่งได้มานะ นี่อย่างที่บอกนี่คือรายการใหม่ของผมชื่อว่า ยักษ์หน้าม็อบ Sprunki ที่ในคลิปนี้ครับผมจะทำการย่าม็อบ ครบทุก EP แน่นอน อยากให้ทุกคน ดูคลิปนี้แล้วไปเล่นแมปกันนี้ได้เลยครับเพื่อ เป็นส่วนหนึ่งการชวนมาเล่นนะครับ โอเคเขาบอกว่าประตู เปิด ทุก10 นาทีแล้วก็ปิดใน30 วิ ถ้ารออันนี้ผมขออนุญาตตัดภาพก่อนนะครับ ครับเพื่อให้เป็นการเสียเวลา ทุกท่านครับดูเหมือนว่าเอาไม่ทันนะ คนได้ป้ายไหนอ่ะ มันขึ้นมาเลยนะครับ เฟส3อะไรนะ โอเคได้เท่ากิ่งไม้มา อันนี้ไม่ได้ทำคลิป โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย อันนี้ผม ได้มาด้วยเหรอ เดี๋ยวเชื่อ เป็นหน้าแล้วก็เจ้านี่ จะได้เจ้านี่มาด้วย แล้วก็ได้ไซมอนซัมเมอร์ กาโนเวนด้า อันนี้ ขอนี้ผมขอไว้เป็น part ไว้ผมขอไว้เป็น EP 2แล้วกันนะ นี่หมดแล้วประตูเปิดแล้ว แล้ว what the what what the what อ้าวยออีกแล้ว อ้าวผมนอนอีกแล้วเหรอ ตัดภาพ โอเคดูเหมือนผ่านไปแล้ว5 นาทีครับ นี่ก็คือ นี่มีเกมใหม่การ อันนี้ผมขอเก็บไว้เป็น part 2เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า อยากให้มีหลาย part อ่ะ ฮะอยากให้ทุกคนเล่น map นี้นะ ย่าป้ายม็อบให้สนุกนะครับ แล้วก็สวมม็อบไปเลยแล้วก็สวมม็อบร้องเพลงกันนะครับ โอเค หายไปหลายนาทีหายไป5 นาทีนะ ยังไม่มีการเปิดประตูนะ งั้นรอก่อนนะครับ ตัดภาพอีกครั้ง เอาแล้วประตูเปิดแล้วโอเค เห็นพี่ฝรั่งบอกว่าชั้นหน้าก็จะมีประตูนี้ เดี๋ยวก็ประตูยกขึ้น กดดูเลยกดดูด้วยดูเลย มอด โอ้โหพยายาม ไม่ทำ ไม่มอกกาโน โอเค เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับนี่ไงเจอแล้วครับผม กาโน่ครับ โอเค เสียเวลารออีกงั้นกดพื้นคืนชีพนะครับ ได้ป้ายอ่ะ ได้ป้ายม็อบแล้ว กดพื้นคืนชีพก่อนนะเนี่ย เสียเวลารอแล้วครับผม เนี่ยวีโออัดไปแล้วยอด10 นาที ทีเฟรมตกแต่คลิปนี้อาจมีบั๊กหรือไม่ โอเค ตัดภาพอีกแล้วเหรอ โอเค ตัดภาพนี่ก่อนนะอ๋อ เนี่ยครับได้การโดแล้ว เอานะ อันนี้การโน่ไพมิ หรือเปล่า เดี๋ยวขอฟังเสียงเจ้านี้หน่อยนะ โอเคภาพไม่เคลื่อน หน้าไม่ค่อยเคลื่อนไหวหน่อยนะ แต่เนี่ยมันอยู่ในหมวดหมู่ Sprunki ไฮสมิธอยู่ ไฮสมิธอยู่ นะครับผม นี่กาโน่เฟส2กาโน่เฟส2ผมดูแล้วครับ โอเคต่อไป เป็นมิสเตอร์ซันนะครับ ต่อไปเป็นมิสเตอร์ซันนะครับผม เนี่ย มิสเตอร์ซันเบอร์เรอร์ นี่ความสยองขวัญแบบเดิมๆอีกครั้งของมิสเตอร์ซันนะครับ แต่ นี่เฟสเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมก็ไม่รู้นะเฟสที่เท่าไหร่อ่ะงงมาก ไป โอเคก่อนอื่น teleport ที่โลก Sprunki นะครับ ที่ไปค้นบ้านทุกอย่างว่าเลยนะครับ ค้นบ้านทุกหลัง อันนี้ได้แวนด้าไฮมิดไปแล้วอ่ะ แล้วโทษที โอเค หายากเลยอะทีนี้ โอเค ค้นทุกอย่างแล้ว เนี่ยต้องก็ เสียงขวัญแน่ครับ น่าจะมีตัวมิสเตอร์ซัน ซ่อนอยู่นะ ครับ อันนี้พี่ฝรั่งบอกว่า ตัวมิสเตอร์ซันจะซ่อนอยู่ในต้นไม้ อาจจะมีตุ๊กตาสองดวงขึ้นมาครับ คาดว่าน่าจะใช่ตัว มิสเตอร์ซันที่แท้จริงอย่างแน่นอน ลองค้นต้นไม้ไปทุกที่ก่อนนะครับผม เนี่ย มันซ่อนอยู่ไหนนะเนี่ย มันต้องอยู่นี่แน่ แต่ก็เสียดายมาก หาให้เจอ มันเป็นว่า ต้องค้นบ้านอีกแล้วเหรอเนี่ย ไป เดี๋ยวผมขอตัวค้นบ้านทุกอย่างก่อนนะครับ ขอตัว ค้นบ้านทุกอย่าง ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเหมือนคน จะเกือบทุกบ้านแน่ครับ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ขนลุกแน่เนี่ย นี่มีหน้ายิ้มด้วย โอ้โห ได้อะไรเนี่ย ดีเทคแวนนาว โอ้โห ทีนี้ต้องขอยอมเนี่ย อย่างสุดท้ายอะไรเนี่ย ไม่เจออะไรเลย ไม่เจออะไรเลยทุกอย่างเลยครับบอกเลยไม่เจอ มันต้องฆ่าแน่เนี่ย โอเค จะเหมือนว่า ย้ายวิ่งแมวมิสเตอร์ซันจริงๆ จบเก่งเลยเนี่ย ถ้าเป็นไซมอนก็นี่ไง แล้วถ้าเป็นไซมอนน่ะ จบไม่พ้นสายตาผมหรอกนะ นี่นะ อาจารย์เอ๋ตัวเองฉันผู้เจริญ ไซมอน ไซมอน โอเคเสียตามไม่ทัน ไม่ทัน นี่ไงเจอแล้ว โอเค ก็หมดแล้วอ่ะ ตอนนี้ได้มาแล้ว2 ตัวนะครับย่าไม่ได้ เป็นสถานีรถไฟไฟเพจ3แน่นอน ขอเก็บไว้เป็น part หน้าแล้วกันนะครับผม ต้องยอมไหมอ่ะมิสเตอร์ซัน หมดหวังเลยอ่ะ แล้วผมต้องดูคลิปฝรั่ง หลายรอบทุกทีเลยนะครับที นี่ คลิปนี้ผมยิ่งลดความยาวเลยนะครับ เอาละ เดี๋ยวผมไปเซิร์ฟเวอร์รวมแล้วกันนะครับเพราะว่า เอาของตัวนี้ไปเล่นเลยแล้วกันนะ ไป เดี๋ยวขอตัดภาพ ไปเซิร์ฟเวอร์รวมแล้วกันนะครับผม โอเคทีนี้ยังอยู่ในเซิร์ฟเวอร์รวมแม่ครับ ยังในเซิร์ฟเวอร์รวมแม่ครับเอาละ มาร้องเพลงให้หนำใจกันหน่อย มาฟังเพลงให้หนำใจกันหน่อยนะ โอเคก็รู้สึกว่ามีคนได้เหมือนกันนะ โอ้ไซมอน โอ้ นี่ผมได้ยินเสียงแล้วนะ เริ่มต้นที่กลางข้างนอกแล้วกันนะ เอานะ เป็นการคอนเสิร์ตเลย โอ้โหเอานะเตรียมตัวน้องเลยครับ 3 2 1มันอย่างยาวใจ ตัวต่อไป ขอตัว เอานะ ไซมอนคนอื่นที่น่าเบื่ออะ แปลกเกิน มีภาษาไทยแปลมาก็ คนธรรมดาเลยเหรอ เอาละ โดด ชิปอา เดี๋ยวร้องเพลงกันเลยนะครับผม โอ้ แวนด้าชาโดขอปิดท้ายกันนะ ขอตัวปิดท้ายกันเนาะ โอเคขอเป็นแวนด้าชาโดปิดท้ายนะครับผม โอ้โอ้ โอเคเริ่มร้องเพลงกันเลย แต่ว่าปากและตาไม่มีการใช้เคลื่อนไหวนะครับ ให้ฟังเสียงอย่างเดียวนะ อันนี้ผมอยากรู้จริงๆว่า ไซมอนเป็นตัวอะไรกันแน่ทำไมเป็นคนธรรมดา หน้าตาแบบนี้ยังเท่อีกเนาะเนี่ย โอเคปิดผมมีแถมนะครับ แบ็ค แต่ตัวปกติหรือเปล่าเนี่ย แบ็คอันนี้เพจจริงๆหรือเปล่าถ้าไม่อยู่ในหมวดหมู่มัสตาร์ดได้ เนี่ย ไม่ต้องไปย่าม็อกหรอก ก็ต้อง แบ็คมัสตาร์ดแล้วนะนี่ เพียงแค่กดเข้าร่วมกลุ่มแล้วก็กดย้ายเกม แบ็คมัสตาร์ดอะ ทำได้จริงรู้ไหมเนี่ย นี่ตกลงแบ็คเป็นเสียงแบบใดกันแน่ นี่ตกลงแบ็คเป็นเสียงแบบใดกันแน่ในเฟสหนึ่ง แถมปิดท้ายครับผมนายเนาะตอนนี้ผมพบต้นไม้ที่ติดกับมิสเตอร์ทรีนะครับ แต่เสียงอาจจะดูตลกหน่อยนะ นี่มันเขียนว่านายเนาะ แล้วส่งคนเนาะ เอาล่ะขอฟังเสียงกันหน่อย ให้ลูกชายมิสเตอร์ทรีล้วนๆเลยเนี่ย ไฮบริดแน่ลิตเตอร์ทรี ผมว่าไฮบริดแน่นอนลิตเตอร์ทรีนั่นน่ะ โอเค ปิดเสียงขอผมพูดได้กันนะ เอาล่ะ ก็ ผมขอจบ ก็สองคนแก่เวลานะครับ คนแก่เวลานะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับ ถ้าต้องการ part 2คอมเมนต์เอานะครับผม ครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ซีเนีย